ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้มาพบพ้อกับยายสิทแปดหลอดนะคะ มื้อนี้ค่ะพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นกับน้องยูกิไหทองคำค่ะพี่น้อง เป็นตาหน่ายลิโตนคักค่ะ เพราะว่าน้องยูกิของเฮาค่ะ ถูกยกเลิกงานค่ะพี่น้อง ยกเลิกงานเพราะอีหยังค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกฮำค่ะ บ่ได้ทำการแสดงบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง แล้วก็มีเพิ่นได้ย่างเข้ามาบอกนะคะ บอกว่างานได้ยกเลิกแล้ว น้องได้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วเด้ค่ะพี่น้อง แต่งตัวสวยมาก น่ารักมากสำหรับสิทำการแสดงนะคะ เพลง I Don't Sure อย่าตั๋วเถาะนะคะ ซึ่งน้องยูกิไหทองคำของเฮากะช็อกไปเลยค่ะ ตะลึงไปเลยค่ะว่า นึกว่าแม่นเพิ่นเว้าเล่นค่ะพี่น้อง แต่งานของคืนเมื่อวานนี้นะคะพี่น้อง กะถูกยกเลิกอีหลีค่ะ บ่ได้ทำการแสดงเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าฝนตกอย่างหนักค่ะพี่น้องค่ะ แล้วพี่น้องคะ น้องยูกิไหทองคำของเฮานะคะ ช่วงนี้ค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเพลงที่ได้ปล่อยไปแล้วค่ะ I Don't Sure อย่าตั๋วเถาะค่ะ ติด 1 ใน 10 ค่ะพี่น้องค่ะ ติด 1 ใน 10 มาแรงเลยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างมากค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับน้องยูกิไหทองคำกับพี่ลำไยไหทองคำนะคะ แล้วพี่น้องคะ สำหรับงานนี้นะคะพี่น้อง เพลง I Don't Sure อย่าตั๋วเถาะนี่นะคะ เป็นเพลงที่กำลังติดกระแส กำลังฮอต กำลังฮิตเลยค่ะพี่น้อง กำลังติดหูของ FC พ่อแม่พี่น้องหลากหลายคนเลยค่ะพี่น้องค่ะ กะไปให้กำลังใจน้องยูกิไหทองคำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงงานคอนเสิร์ต หรือว่างานเปิดตัวซิงเกิลเพลงใหม่ค่ะ กะช่วงนี้เป็นถือได้ว่าเป็นฮอตมากสำหรับน้องยูกิไหทองคำ แล้วพี่น้องคะ ยายสิทธิ์ก็ได้ยินข่าวแว่วๆมาว่า สิมี EP 2 กับพี่การทัศนะขึ้นมาอีกเด้ค่ะพี่น้อง สองหรือสามมา ยายสิทธิ์กะ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งเพลงที่น้องกำลังแต่งโตวสิออกไปแสดงค่ะ แต่ว่างานถูกยกเลิก เบิ่งน้อง หน้าตาน้องตะลึงเลยค่ะพี่น้องว่า ค่ะ นึกว่าแม่นเว้าเล่นค่ะพี่น้อง แต่ว่ากะฝนตกฮำอีหลีค่ะพี่น้อง แล้วสำหรับที่ยายสิทธิ์ว่าสิมีงานกับพี่การทัศนะออกมาอีกนั่นก็คือ พระลักษณ์ฮักนะนางไอ่ พระลักษณ์ฮักนางไอ่เร็วๆนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ สิเป็นอีกหนึ่ง สำหรับคนที่ลุ้นที่เชียร์สำหรับคู่นี้นะคะพี่น้อง รอติดตามค่ะพี่น้องว่าพระลักษณ์กับนางไอของเฮาสิออกมาน่ารักน่าเอ็นดูส่ำใดค่ะพี่น้อง แต่รับรองได้เลยว่างานนี้บ่ทำให้พี่น้องคู่ สำหรับที่เชียร์คู่นี้นะคะ คู่จิ้นคู่น่ารักคู่นี้นะคะพี่น้องค่ะ เฮากะรอติดตามเบิ่งนะคะว่า EP ที่จะออกมาใหม่นี่ค่ะ สิออกมาประมาณวันที่เท่าใด แล้วสิออกมาแบบใดค่ะ เฮาสองคนกะรอค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ หลายๆ คนค่ะพี่น้อง รอติดตามอยู่ว่าสิออกมายามใดสำหรับพระลักษณ์ฮักนะนางไอนี่ พระลักษณ์ฮักนางไอนี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ สำหรับงานนี้นะคะพี่น้องคะ บ่ว่าสิเป็น FC หลายคนค่ะ ก็เข้ามาให้กำลังใจสำหรับน้องยูกิไหทองคำของเฮานะคะ ถึงแม้ว่างานสิถูกยกเลิกนะคะ แต่กะมีคนที่ฮัก คนที่ชื่นชมน้องยูกิของเฮาค่ะ เข้าไปให้กำลังใจสู้ๆ นะคะ คนเก่ง เข้าไปให้กำลังใจรักนะน้องยู เยอะแยะมากมายค่ะพี่น้อง สำหรับงานนี้นะคะ ค่ะ แล้วบ่ว่าสิเป็นอีกงานหนึ่งค่ะพี่น้อง ซึ่งน้องยูกิของเฮาได้ไปแสดงอยู่ที่ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ตลาดหนองกอแก้ว ตลาดหนองไผ่แก้วค่ะพี่น้อง ยายสิทธิ์ก็อ่านผิดอ่านถูก ตาก็บ่ดีค่ะ ตลาดหนองไผ่แก้ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะพี่น้องค่ะ งานนี้ก็ถือว่าพี่น้อง FC ค่ะ ไปให้กำลังใจน้องยูกิของเฮาล้นเหลือคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคนที่ฮักแพงน้องยูกิไหทองคำ บ่ว่าสิไปแสดงอยู่ไสกะซ่างค่ะพี่น้อง งานอยู่ไสกะซ่าง FC เต็มทุกงาน เพราะว่าน้องของเฮาเป็นคนที่น่ารักและกะเป็นกันเองมากๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดที่ได้เกาะติดหรือว่าผู้ใดที่ได้ติดตามน้องยูกิของเฮานะคะ กะสิรู้ค่ะว่าพี่น้องว่าน้องยูกิของเฮาเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ฉลาด เป็นคนที่วางโตงามมากค่ะพี่น้อง บ่รู้สิว่าจั่งใดนะคะ เพราะว่าน้องเพียบพร้อมนะคะพี่น้อง ความเก่ง ความฉลาด อัธยาศัย มารยาท ทุกสิ่งอย่าง น้องยูกิของเฮาถูกจัดระเบียบ คือจั่งถูกจัดระเบียบไว้นี่แหมค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเด้ค่ะพี่น้อง มันเป็นอุปนิสัยของลาวเองที่อยู่ในโตของลาวเองค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นคนที่น่ารักมากค่ะพี่น้อง สำหรับคนที่เคยพบเคยเห็นก็สิรู้นะคะว่าน้องยูกิของเฮาเป็นคนที่น่ารัก ผู้ใดได้เข้าใกล้ ผู้ใดที่ได้ คบ กะสิหลงน้องไปตามๆ กันค่ะ บ่ว่าแต่ยายสิทธิ์หรือผู้ใดก็ซ่างค่ะพี่น้อง ถ้าได้ติดตามหรือได้เข้าติด เข้าใกล้ชีวิตของน้องยูกิ ก็สิฮู้ว่าน้องเป็นนักสู้ตัวจิ๋วที่สู้จริงๆ ค่ะ ขนาดฝนตกๆ น้องยังอยากออกมาทำการแสดง ยังออกมา อยากออกมานะคะพี่น้อง ถ้างานบ่ถูกยกเลิก น้องก็พร้อมที่จะสู้นะคะพี่น้อง ค่ะ บางงานที่เห็นอยู่ในไลฟ์นี่ค่ะพี่น้อง ฝนตกๆ ค่ะพี่น้อง น้องก็ยังออกมาขึ้นเวทีแสดงให้พี่ให้น้องเห็นเด้ค่ะพี่น้อง สำหรับน้องยูกิก็ถือว่าสุดยอดมากค่ะพี่น้อง สุดยอดอีหลี สู้จริงๆ แล้วก็ฮักในอาชีพจริงๆ ค่ะ ยายสิทธิ์ก็อยากฝากทุกคนค่ะ ที่ฮักแพงน้องยูกิไหทองคำค่ะ กะเป็นกำลังใจ แล้วกะสู้ๆ ไปพร้อมกันกับน้องนะคะ เป็นกำลังใจรักแล้วก็สนับสนุนน้องยูกิไหทองคำค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วกะไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสำหรับไอดอลชัวร์อย่าตั๋วเถาะนะคะ เพลงใหม่ของน้องที่กำลังฮอตกำลังฮิต ติด 1 ใน 10 เชียวนะคะพี่น้องคะ ค่ะ บัดที่นี่เฮาก็หลายคนก็ไปให้กำลังใจ ไปเพิ่มพลังบวกให้น้องค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายสิทธิ์แปดหลอดกะมาเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องยูกิสู้ๆ บ่ว่าสิพบเจอกับอุปสรรคอันใด หรือว่างานอันใดที่เมื่อยล้าจากการแสดง ก็ให้น้องคิดซะว่ามีพี่น้อง FC หลายคนที่ฮักแพง แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องสู้ต่อไปเพื่อชัยชนะค่ะ น้องยูกิไหทองคำ น้องสู้อยู่แล้ว เก่งอยู่แล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็อยากแสดงตัวตนออกว่าเฮานี่ฮัก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ให้น้องสู้ไปกับอาชีพที่น้องรักนะคะ งานที่น้องรักค่ะ มีพี่น้องหลายคนค่ะ ที่ฮักแพงค่ะ แล้วก็สนับสนุนนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ยายสิทธิ์กะนำเรื่องราวของน้องยูกิไหทองคำมาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนนะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ